อันยอง สวัสดีครับทุกคน K-pop มักเน่ List วันนี้โอติ่งจะพาทุกคนไปรู้จักกับ มักเน่ของเหล่า Miracle น้องอาริน Oh My Girl ล่าสุด Oh My Girl เพิ่งฉลองครบรอบปีที่ หก ของวง และ comeback ในมินิอัลบั้มที่ แปด Dear Oh My Girl กับเพลง title DUNDUNDANCE อย่าลืมไปรับชม เอ็ม วี และ stream เพลงกันได้เลย และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราโอติ่งด้วยนะครับ อาริน เกิดวันที่ สิบแปด มิถุนายน หนึ่งเก้าเก้าเก้า จังหวัดปูซาน ประเทศเกาหลีใต้ เธอใช้ชื่ออาริน เป็นชื่อ stage name แต่ชื่อจริงของเธอก็คือชเวเยวอน เธอมีน้องชายหนึ่งคน ชื่อชเวซอกจุน เธอเป็นคนที่มีความสามารถทางดนตรีตั้งแต่เด็ก โดยเธอสามารถเล่นเปียโนและไวโอลินได้ด้วย เธอจบการศึกษาระดับมัธยมปลายจาก Seoul School of Performing Arts พร้อมกับเพื่อนร่วมรุ่นไอดอลเกาหลีที่เกิดในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า อย่าง ยอรึม และดายอง วง Cosmic Girl นาอึน วงเอพริล คังมินา วงกูกูดัน อาริน เป็นแฟนตัวยงของแบซูจีมิสเอ ซึ่งเป็นไอดอลรุ่นพี่ที่เป็นแบบอย่างให้กับเธอ
첫 번째 수지 씨와 한희 씨입니다.
ก่อนที่เธอจะได้เป็นเด็กฝึกในสังกัด ดับเบิลยู เอ็ม Entertainment ในปี สองพันสิบสาม และใช้เวลาฝึกเกือบ สาม ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันสิบห้า อารินเดบิวต์ครั้งแรกในฐานะสมาชิกวง Oh My Girl เกิร์ลกรุ๊ป K-pop ในสังกัดของค่าย ดับเบิลยู เอ็ม โดยสมาชิกจำนวน แปด คน ประกอบไปด้วย ฮิโอจอง หัวหน้าวง มีมี่ ยูอาร์ ซึงฮี จีโฮ บินนี่ อดีต member จินอี และน้องเล็ก อาริน ที่เดบิวต์กับวงด้วยวัยเพียง สิบหก ปี พวกเธอเดบิวต์ด้วยมินิอัลบั้มแรก Oh My Girl ชื่อเดียวกับวง ด้วยเพลง title Cupid หลังจากปล่อยเพลงได้หนึ่งวัน อารินและบรรดาอนนี่ของเธอ ก็ได้แสดงซิงเกิลเปิดตัวครั้งแรกในรายการ The Show ของช่อง เอส บี เอส เอ็ม ที วี Oh My Girl ถือเป็นเกิร์ลกรุ๊ป rookie ที่น่าจับตามอง ในเจเนอเรชันที่ สาม ที่เดบิวต์ในปี สองพันสิบห้า ท่ามกลางวงเกิร์ลกรุ๊ประดับแถวหน้าในปีนั้นอย่าง Twice ซี แอล ซี GFriend และ April เธอเป็นคนที่ขี้อายมาก และมักถูกเรียกว่า Princess Arin หรือเจ้าหญิงอาริน เพราะความใจดี และความสง่างาม รวมถึงจุดเด่นของเธอกับรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ ที่ทำให้ทุกคนหลงรัก ในวงเธอมีสัตว์แทนตัว หรือ Spirit Animal คือกระต่าย หลังจากเดบิวต์มากว่าเกือบ สาม ปี ในปี สองพันสิบแปด ก็มาถึงช่วงขาขึ้นของวง Oh My Girl จากการ comeback มินิอัลบั้มที่ ห้า Secret Garden ด้วยเพลง title ในชื่อเดียวกัน โดยเนื้อเพลงที่กล่าวถึงการเติบโตของหญิงสาว ผ่านการปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน เพื่อไล่ตามความฝันในอนาคต และการสนับสนุนจาก Miracle ปาฏิหาริย์จึงเกิดขึ้น ความพยายามของพวกเธอ ส่งผลให้คว้ารางวัลแรกในรายการ The Show และถ้วยรางวัลที่ สอง ในรายการ Show Champion ในวันที่ สอง เมษายน สองพันสิบแปด อารินได้เปิดตัวเป็นหนึ่งใน สาม สมาชิก sub-unit ย่อยแรกของวงในชื่อ Oh My Girl Banana ซึ่งประกอบด้วยโยจอง ดินนี่ และอาริน และปล่อยอัลบั้ม Pop Up โดยมีเพลงไตเติ้ล Banana Allergy Monkey ในเดือนมิถุนายน Oh My Girl ได้เซ็นสัญญากับ Ariola Japan ค่ายเพลงในสังกัด Sony Music Japan และเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นโดยยูนิตย่อย Oh My Girl Banana ในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบแปด พร้อมกับเพลงเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นของ Banana Allergy Monkey และในวันที่ สิบ กันยายน Oh My Girl คัมแบ็กที่เกาหลีอีกครั้ง กับมินิอัลบั้มที่ หก ของ Oh My Girl Remember Me และถูกปล่อยมาพร้อมกับเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน ในช่วงปลายปีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสิบแปด ในรายการเพลง เค บี เอส Song Festival อารินได้ร่วมแสดงเพลงพิเศษ Kissing You ร่วมกับเยริ เลเวเวต เค จาก Love List ออมจี G Friend ดายอนจาก Twice และอูกีจากยอจาไอเดลในปี สองพันสิบเก้า เป็นปีที่ Oh My Girl เป็นที่รู้จักมากขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง พวกเธอเริ่มต้นปีด้วยการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น อเมริกา และบราซิล และยังได้เดบิวต์อัลบั้มภาษาญี่ปุ่น Oh My Girl Japan Debut Album และในวันที่ แปด พฤษภาคม Oh My Girl เปิดตัวอัลบั้มเต็มครั้งแรก The Fifth Season โดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน ในวันเกิดปีที่ ยี่สิบ ของอาริน เธอได้ปล่อยคลิปใน YouTube Oh My Girls Mailbox of Love Dear ARIN ในคลิปนี้เราจะได้เห็นน้องอาริน อ่านจดหมายจาก Miracle แฟนคลับ และ manager ของเธอ ก่อนที่พวกเธอจะปล่อยอัลบั้มภาษาญี่ปุ่นอีกครั้งเป็นชุดที่ สอง Oh My Girl Japan Second Album และเปิดตัว Fall in Love เป็นอัลบั้มแรกที่ออกใหม่อีกครั้งในวันที่ ห้า สิงหาคม พร้อมกับมิวสิกวิดีโอเพลงไตเติ้ล Bungee Oh My Girl เริ่มกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้น จากการเข้าร่วมแข่งขัน Queendom รายการ Girl Group Battle ในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันสิบเก้า ซึ่งไฮไลท์ของ Oh My Girl เกิดขึ้นในรอบที่ สอง ที่ได้แสดงเพลง Destiny ของวง Love List และจบในที่ หนึ่ง ในรอบนั้น เพลง cover นี้ต่อมาได้รับการเผยแพร่เป็นซิงเกิลและได้รับยอดวิวใน YouTube มากกว่า สิบสี่ ล้านครั้งเลยทีเดียว ก่อนที่ในรอบที่ สาม พวกเธอจะทำการรีมิกซ์เพลง Twilight และเป็นที่ หนึ่ง อีกครั้งในรายการ และปิดท้ายในตอนสุดท้ายด้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมเปิดตัวซิงเกิลที่มีชื่อว่า Guerrilla ในการคัมแบ็กรอบสุดท้ายของรายการ และเช่นเคย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสิบเก้า อารินได้ร่วมแสดงเพลงพิเศษส่งท้ายปีอีกครั้ง ในรายการเพลง เค บี เอส Song Festival ในเพลง Come to Me ร่วมกับไอรีน เลเวเวต นายอน ทไวส์ พักโชรง เอพิง แม้ว่าปี สองพันยี่สิบ จะเป็นปีของโรคร้ายโควิด สิบเก้า แต่ปี สองพันยี่สิบ ถือเป็นปีทองของน้องอาริน และวง Oh My Girl กับความดังแบบ Non-Stop เริ่มจากในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม อารินได้เปิดอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นครั้งแรก ใครยังไม่ได้ฟอลนอนไปฟอลกันได้ และอารินได้เป็นนางแบบให้กับแบรนด์ บี วาย ซี บริษัทเสื้อผ้าของเกาหลีใต้ รวมถึงเธอได้เดบิวต์งานแสดงครั้งแรกในเว็บดราม่าเรื่อง A Girl's World หรือ The World of My Seventeen ซีรีส์รีเมคจากเว็บตูนเรื่องโลกสดใส วัยสีชมพู แสดงร่วมกับโดอาวงแฟนาติกโดยอารินรับบทเป็นนางเอกของเรื่องโอนาริ มาฟังเรื่องย่อกันสักเล็กน้อย โอนาริเป็นเด็กสาวน่ารักสดใสที่เข้ามาเรียนม.ปลายที่โรงเรียนแห่งใหม่ และได้พบกับเพื่อนสาวสามคนที่ทั้งสวยและมีความสามารถ ทั้งสี่คนได้เข้ามาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน ซึ่งทำให้เพื่อนๆมองว่านารินั้นเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ของกลุ่ม ซึ่งน้องอารินออกจากสวย ใครกันนะช่างว่าน้องอาริน The World of My Seventeen เล่าถึงการใช้ชีวิตในวัยมัธยม ที่สนุกสนาน และการคบเพื่อนที่จริงใจต่อกัน โดยข้อคิดของเรื่องนี้คือ ไม่ว่าจะผ่านเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เราก็ยังมีเพื่อนคอยอยู่ข้างๆเสมอ ในเรื่องนี้ อารินยังได้แสดงฉาก kiss scene ฉากจูบที่เล่นเอาบรรดาพี่ๆอนนี่ในวงถึงกับออกอาการหึงหวงเลยทีเดียว
그래, 내가 이 말 하려고 했 잖아. 아 린이 소녀의 세계 뽀뽀 신 봤 어요? 크리맘 이꼴 내 맘이라고. 믿을 수 없어. 우리 아린이.
어떻게 이걸 회사에서 오케이 할 수 있어요? 예원이를 뽀뽀씬을 시키다니!
ใครที่อยากหารับชมเรื่องนี้ ลองหารับชมกันได้ทาง YouTube โอติ่งจะแปะลิงก์ไว้ให้ วง Oh My Girl comeback ปี สองพันยี่สิบ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน กับมินิอัลบั้มที่ เจ็ด Non-Stop ด้วยคอนเซปต์บอร์ดเกม พร้อมกับมิวสิกวิดีโอสำหรับเพลงไตเติล Non-Stop เพลง Non-Stop ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก กวาดรางวัลประจำปีไปอย่างมากมาย และเพลง B-side ในอัลบั้มอย่าง Dolphin ยังกลายเป็นเพลงที่สร้างชาร์ตสูงสุด โดยครองอันดับที่ สอง และ เก้า ในชาร์ตดิจิตอลกาออนประจำสัปดาห์ตามลำดับ ในวันเกิดปีที่ ยี่สิบเอ็ด ของอาริน สิบแปด มิถุนายน เธอได้ปล่อยคลิปใน YouTube เพื่อเป็นของขวัญให้บรรดา Miracle อาริน Daily Vlog อาริน Day Present for Miracle ในคลิปนี้เราจะได้เห็นน้องอารินทำขนมในวันเกิดของเธออีกด้วย ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ อารินได้รับโอกาสเป็น เอ็ม ซี รายการเพลง Music Bank ร่วมกับซูบิน วง Tomorrow by Together และทั้งคู่ยังชนะรางวัล Best Couple จาก เค บี เอส Entertainment Awards สองพันยี่สิบ รวมไปถึงการแสดง เอ็ม ซี Stage เพลง Dolphin ของทั้งคู่ ยังเป็นวิดีโอที่มียอดรับชมสูงสุดของ เค บี เอส World ในปี สองพันยี่สิบ ด้วยยอดวิวกว่า ยี่สิบสอง ล้านวิว นอกจากรางวัลส่วนตัวแล้ว วง Oh My Girl ยังได้รางวัล Top สิบ Artist ประจำปี สองพันยี่สิบ Melon Music Awards หรือ Mama และ Bonsang Award จาก Soribada Best K Music Awards ประจำปี สองพันยี่สิบ เรียกได้ว่า ปีนี้รางวัลมาเพียบจริงๆ สำหรับน้องอาริน ในช่วงเดือนสิงหาคม Oh My Girl ก็ยังออกซิงเกิลอย่างต่อเนื่องถึง สาม เพลง โดยได้ปล่อยซิงเกิลที่ได้ collaboration กับ Pororo The Little Penguin ทั้งหมด สอง เพลงในชื่อเพลง Super Duper และ Barabam และยังได้ร่วมงานกับ Keanu Silva และ Mugreta ที่ปล่อยเพลงออกมา สอง เวอร์ชัน ภาษาอังกฤษและภาษาเกาหลี ในซิงเกิลเพลง Rocket Light เป็นเพลงที่โอติ่งชอบมาก ถึงแม้ว่าน้องอารินจะได้ร้องท่อนเดี่ยวแค่นิดเดียวก็ตาม อารินยังได้เข้าร่วมรายการ Idol Cuisine ของช่อง Wonder K กับฮิโอจอง และซึงฮี ในการไปสัมผัสวัฒนธรรมอาหาร พร้อมกับทำ mission พิเศษที่ร้านอาหารไทย โดยทำหน้าที่เป็นพนักงานในร้านอาหารไทยกัน หนึ่ง วัน พร้อมกับแต่งตัวแบบไทยๆอีกด้วย และในช่วงปี สองพันยี่สิบ Oh My Girl ยังคงเดินหน้าโปรโมทเพลงในต่างประเทศ กับการปล่อยซิงเกิลภาษาญี่ปุ่นครั้งแรก Oh My Girl Japan First Single ในชื่อ e t u r Non-Stop Japanese World โดยมีเพลง e t u r เพลงประกอบการ์ตูนอนิเมะเรื่อง Noblesse ซึ่งปล่อยออกมาถึง สาม ภาษา ทั้งภาษาอังกฤษ เกาหลี และญี่ปุ่น วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบ อารินได้ร่วมแสดงในรายการเพลง เค บี เอส Song Festival เป็นปีที่ สาม ติดต่อกัน กับ Special Stage มักเน่ในเพลง I Don't Know ของ A-Pink ซึ่งนี่เป็นโชว์แรกของอารินที่ได้เป็นพี่ใหญ่ โดยเธอได้แสดงร่วมกับมักเน่รุ่นน้องเจเนอเรชันที่ สี่ อย่างชูฮวาจากยอจาไอเดนวอนยองจากไอจีวอนและยูนาจากอิจจี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ อารินกับยูนิต Oh My Girl บานฮาน่าก็มีเพลงพิเศษส่งท้ายปีในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ซึ่งเป็นเพลงโปรโมทการ์ตูนโปโรโรเช่นเคย ในเพลง Snowball และรวมไปถึงเพลง Boggle Boggle ที่ปล่อยในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย ขึ้นต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อารินยังคงทำหน้าที่เป็น เอ็ม ซี อย่างต่อเนื่องในรายการเพลง Music Bank และน้องอารินยังมีข่าวที่ทำให้ Miracle ต่างชื่นชม หลังจากเธอได้ร่วมบริจาคเงิน สิบ ล้านวอนให้กับ Community Chest of Korea สำหรับครอบครัวผู้ที่มีรายได้น้อย เรียกได้ว่าใจบุญสุนทานสุดๆ น้องอารินได้รับงานโฆษณาต่างๆ
새 로운 창 을 만났 을 뿐인데
และยังเข้าร่วมแคมเปญ
아 침이
Upcycling ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Social Networking Service และนิตยสารแฟชั่น Harper's Bazaar เพื่อให้ตระหนักถึงความคิดเห็นแย่ๆ ที่เป็นปัญหาร้ายแรงในโลกโซเชียล ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มีการประกาศว่าอารินจะมีผลงานแสดงซีรีส์ผี เรื่องโกยดำสอง ซึ่งเป็นภาคต่อของมินิซีรีส์สยองขวัญของ Netflix ก่อนที่ในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีการประกาศ line up นักแสดง โดยน้องอารินจะได้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง Return โดยทั้งสองเรื่องนี้จะ on air เมื่อไหร่ พวกเราเหล่า Miracle ก็ต้องคอยติดตามผลงานของน้องกัน ต้องบอกเลยว่าน้องอารินเป็นอีกคนที่น่าจับตามอง เพราะฝีมือการแสดงของเธอไม่ธรรมดาเลย และก่อนที่วงจะ comeback ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Oh My Girl ได้ปล่อย cover เพลง Baby Good Night ฉลองครบรอบ สิบ ปีของวง บี วัน เอ โฟร์ รุ่นพี่ร่วมค่าย ดับเบิลยู เอ็ม Entertainment น้องอารินยังปรากฏตัวใน เอ็ม วี แบบน่ารักแบบวิดีโอคอลอีกด้วย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด Oh My Girl ได้ปล่อย เอ็ม วี Teaser นำแสดงโดยอารินเป็นคนแรกกับ Dear Oh My Girl Track Film ทู
나 를 찾 아
My Spring
마 주보고.
You Have a Dense Forest สำหรับการโปรโมทเพลงล่าสุดของ Oh My Girl ที่ comeback ในรอบ หนึ่ง ปี ซึ่ง Oh My Girl ได้ปล่อยมินิอัลบั้มที่ แปด Dear Oh My Girl โดยมีเพลง DUNDUNDANCE เป็นเพลง title อย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและ stream เพลงกันได้เลย ล่าสุด Oh My Girl ได้ร่วมมือกับช่อง Streaming Platform Universe ในการจัดรายการวาไรตี้ Zap Dance Oh My Girl เราจะได้เห็นอะไรฮาๆสนุกจัดเต็มขนาดไหน ต้องคอยติดตาม เป็นไงบ้างกับ K-pop มักเน่ List มักเน่ของเหล่า Miracle น้องอารินวง Oh My Girl นี่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งของน้องอารินเท่านั้น ขอบคุณที่ติดตามรับชม ใครอยากให้เราทำคอนเทนต์น้องมักเน่คนไหนอีก คอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางของเรา กด Subscribe ช่องโอติ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง